ฮือฮาตาแตก ล่าสุดพอร์ช ศรัณย์โผล่ช่อง3 หลังพระเอกพอร์ช ศรัณย์เปิดตัวเป็นนักแสดงอิสระ และประเดิมผลงานแรกด้วยละครของพี่ฉอดสายทิพย์ประชันกับแซมมี่และดีเจพุฒ ล่าสุดก็มีประเด็นเซอร์ไพรส์อีกเรื่อง เมื่อ account CH3 Thailand ของช่อง3มีการประกาศรายชื่อของดาราเซเลบริตี้ชื่อดังที่เตรียมร่วมรายการของช่องอย่าง The Fandom ซึ่งหนึ่งในนั้นมีรายชื่อของหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ร่วมอยู่ด้วย งานนี้ถือเป็นผลงานบนหน้าจอช่อง3ครั้งแรกของอดีตพระเอกแถวหน้าวิกหมอชิตเลยทีเดียว หลังเคยโผล่เข้ามาสัมภาษณ์ไปแล้วในรายการ Today Show ของอาต๋อยไตรภพพิธีกรดังมาแล้ว ส่วนผลงานละครในฐานะพระเอกช่อง3นั้นจะมีมาหรือไม่ แฟนๆหนุ่มพอร์ชต้องมาลุ้นกันอีกทีนะจ๊ะ